สวัสดีค่ะ มาชมแนวทางลาวพัฒนาวันนี้กันค่ะ วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 10 11 25 45 47 49 53 77 83 87 96 และ 97 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 11 นะคะ 47 และ 97 เน้นเลขเบิ้ลแล้วก็ เลข 7 นะคะ ที่มีเลข 7 ก็จะมี 47 97 87 และ 77 นะคะ เลข 4 ของเราก็มี 45 47 49 นะคะ แนวทางลาวพัฒนา ของวันที่ 17 นะคะ มาลุ้นเลขเบิ้ลกันนะคะ ที่มีเลข 0 ก็มี 10 เลขเดียวนะคะ วันนี้ มาลุ้นเลขเบิ้ลกันนะคะ 11 กับ 77 มาลุ้นว่าจะมาแนวเบิ้ลไหมวันนี้ เลข 5 ก็มี 53 45 และ 25 นะคะ วันนี้ก็เอาแนวทางลาวพัฒนามาให้ชมกันเพลินๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเขาเอาต้นไม้ขึ้นอยู่ เขามาตัดต้นไม้ให้ตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละ เออบ่เป็นหยังผู้เพิ่นบ่าย 3เพิ่นก็ถ่าได้ เพิ่นก็เอาขึ้นไปเทิงห้องเพิ่นก็บ่ได้เฝ้าผู้ก็บ่ได้เฝ้าคือกัน เออไปรับแล้วก็เข้ามาในสวนเพิ่นก็ให้เข้ามาในสวนจะหนี ฮะ บ่มีไผบอกข่อยบอกว่าเจ้าสาวข่อยอยู่ประตูห้า กูบอกยี่ห้องว่าถ่ายอยู่ประตูห้า บ่เป็นหยังฮอดบ่าย 3ผู้ก็บ่ว่า เพราะคนเฮ็ดงานอยู่เนาะสู